อย่ายุ่ง
ไม่อยากคบพบรักแบบไม่มีหลักมีฐาน
เล่นตัวเหรอ
มันนอกเรือน นอกบ้านไม่เปิดร้าน จับใจ มาใช้ ระบอบโลภกัด ไม่มีสมบัติผู้ดี มันนอกทางนอกที่ฉันไม่มีของขาย มาขอ จับขอจูบแบบไม่มีรูปมีแบบ
ถือตัวเหลือเกินนะ
มาขอรักแอบแอบ
คิดว่าสวยมากเหรอ
มาพูดเอาแบบมักง่าย อย่าเอื้อมมือมาซื้อสวัสดขอบอกตลาดนิ่งไว้
ตลาดวายซะแล้ว
ถอยไปนะเพคะ
ไม่มีปัญหา
ไม่อยากสบายไปหรอ
เลิกใช้ผมฉันได้แล้ว
กลัวรถสองไฟ ไม่เคยมีใครกล้าขัด
ผมฉันไม่ยอมหรอก
มาเจอผู้หญิง ปากจัด
นี่ปล่อยนะเพคะ
มาทำสะบัด เบี่ยงบาย
หนีไป
กลัวรถสองไฟ ไม่ว่าใครๆก็กลัว กูมีสิทธิ์ เกินตัวกูต้องเป็นผัวคนง่าย
จะทำอะไรเพคะ
กูยอมระยำปรำดะ
พระองค์
ขี้เกียจ จะอภิปราย
จัดการเลยพระเจ้าค่ะ
จะทำอะไรเพคะ
มาเป็นเมียพี่เถอะ
ผมฉัน